สวัสดีครับ ก็มาให้ข้อมูลนะครับ เจ้าใบหยกของตะวันสีทองเนาะ ก็ตัวที่ได้คู่กับทางด้านเจ้าแดงมหาเฮงของพี่เปิ้ลเพชรนำโชคเนาะ คู่นี้ก็เป็นพม่าปะทะป่าก๋อยเนาะ ก็เป็นคู่ที่น่าชมน่าเชียร์อีกหนึ่งคู่เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ตัวของเจ้าใบหยกเนี่ยทางด้านเสี่ยเบียร์ชัยภูมินะครับ ก็นำเข้ามาจากสามเอี่ยวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นไก่หนุ่มวัดดวงนะครับ นำเข้ามาในค่าตัว 15K นะครับ พอได้ตัวมาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็เช็คของเลยนะครับ ก็ปล้ำไปหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็นวมอีกสองเที่ยวนะครับ ก็ออกหาประสบการณ์นะครับ ที่พระทองคำนะครับ 66K นะครับ ก็ชนะมานะครับ ชนะมาสวยเลยนะครับ ชนะมา 2 อันกับหน่อยนะครับ ก็พอหลังจากชนะมาเนี่ยก็มาติดคู่กับเจ้าแดงมหาเฮงของพี่เปิ้ลเพชรนำโชคไฟต์นี้เลยนะครับ สำหรับสไตล์การชนเนี่ยของเจ้าใบหยกเนี่ยก็เป็นไก่ที่ชนดีนะครับ เป็นไก่ชนดี ปากไว ตีเข้า ตีแข้งลึก แข้งโซโล่ โซโล่หลังมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าติดตามอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ เป็นสามเอี่ยวร้อยนะครับ เจอกับทางด้านเจ้าแดงมหาเฮงตัวดังของ สปป.ลาวเนาะ ก็เป็นคู่ที่น่าชมน่าเชียร์อีกหนึ่งคู่เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีช่องทางรับชมถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ก็ไปที่หน้าช่องหน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ พร้อมดูคลิปเก่าๆของทั้งคู่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มียันคลิปเตะเป้าให้ดูเลยนะครับ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ